สวัสดีครับผมก็พบกับช่อง NUISPEEDBIKE อีกแล้วนะครับ วันนี้ได้ ซี บี สี่ร้อย ปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับผมก็สภาพ ก็พอได้คันนี้สีอะไรเขาก็เก็บมาพอได้ครับ มีตำหนินิดหน่อยสีชุดสี แต่ก็โดยรวมแล้วก็ประมาณสัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สีสภาพสี ส่วนเครื่องก็แห้งๆเลยคันนี้ เป็นตัวปี เก้าหก นะครับ ครีบจะเต็มแล้ว เครื่องจะเป็นตัวใหม่แล้ว ส่วนของแต่งนะครับ เดี๋ยวมาดูของแต่ง ก็ หลักๆก็จะมองเห็นก็จะเป็นท่อ เอ่อ เป็นคอเลต ปลายแต่งนะครับผม แล้วก็มีโช้ค วาย เอส เอส ปรับระดับ แล้วก็มี balance โช้คจับให้ตัวนึงนะครับ ส่วน ยางนะครับ ยางหน้าหลังเนี่ย ผมดูแล้วน่าจะเป็นยางแบบดอกเหลือเหลือเยอะมากเลยนะครับ ดอกเต็มเลยนะครับ ยางเบอร์ หนึ่งร้อยสี่สิบทับเจ็ดสิบขอบสิบเจ็ดนะครับ ส่วนล้อหน้าก็จะน่าจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ดอกเหลือๆ โซ่สเตอร์เพิ่งเปลี่ยนมาเลยคันนี้โซ่สเตอร์เหลือเยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวเครื่องให้ฟัง เครื่องดีครับเดินเบาได้ อันนี้มันเบาเกินเดี๋ยวผมต้องปรับขึ้นอีก เนี่ยเครื่องรอบประมาณนี้ ถ้ารอบเมื่อกี้ตั้งรอบมันต่ำไปนะครับ อันนี้ผมจูนให้แล้ว มันปรับได้นะ มีที่ปรับนะครับ อยู่ข้างล่างใต้คาบู ประมาณนี้เสียงเครื่องสตาร์ทง่ายครับ เนี่ยถ้าเกิดคาบูมันได้รอบมันก็จะนิ่งแบบนี้ หลายคนถามว่าปรับจูนตรงไหน มันจะมีหัวหมุดที่อยู่ใต้คาบูนะครับ ระหว่างกึ่งกลางนะครับ เราจะเห็นหัวหมุดเลย มันจะมีที่ปรับเราดันซ้ายดันขวาถ้าอยากได้รอบสูงรอบต่ำนะครับ แต่ดูระบบไฟนะครับ อันนี้ไฟเลี้ยวออก ทุกจุดเลยหน้าหลังเลย แต่ใช้ได้ไฟต่ำไฟสูงออกหมดนะครับ เลี้ยวซ้ายขวาได้หมด ฟังเสียงเครื่อง โอเคครับ ประมาณนี้เสียงเครื่องประมาณนี้ เครื่องดีมาก เครื่องสดๆเลยนะครับคันนี้ครับ ก็ไม่มีอะไรมากคันนี้ก็ราคาผมเปิดอยู่หน้าเพจร้านนะครับ ก็อยู่ประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ผมเปิดให้ราคานี้เลย ถ้าช่อง YouTube ก็ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย อาจจะไป เพราะว่า สภาพรถผมตีให้สภาพรถคันนี้ก็ตีไปสัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เครื่องนี่ แทบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เครื่องเครื่องดีมากคันนี้ คันนี้ก็ประมาณนี้ ขอบคุณมากครับผม ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับคันนี้ ขอบคุณครับ